นี่ว่าปีกน้ำหลัง
ไหนเบิ่งดูโต๊ะ
มีปิงบ่
เบิ่งดู
แก้เสือมันจับคักๆมึงนี่
บ่มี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 
ปลิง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 
ทางนี้ได้ปลาทางนี้ได้ปลา อันนี้กำลังได้ปลา อ๋ออ๋อเออมุดไว้
ปิงยังวะ
อืม
เสื้อนั่นเด้อเสื้อปิงเด้อ
ไม่ได้เชียร์ปลาแล้วเชียร์อีกระปิงมากัน
ปิงปิง
ปิงเชียร์อีกระปิง
ปิงมันมีตัวใหญ่
เอออ๋อ นะครับ ลงบัตรจับปลาครับบ้านธาตุตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ บัตร20 บาทพี่น้องเอ้ยบัตร20 บาทครับบัตร20 บาทบ้านธาตุคนหลายอยู่ครับสะดุ้งก็หลาย <laughs> เลือดออกแล้วหมองไม่ยอมแพ้หรอเห็นแดงๆแล้วไม่ยอมแพ้ ครับ ชมกันอีกมุมหนึ่ง ชมกันอีกมุมอีกโค้งหนึ่งพี่น้อง โค้งทางนี้ ชมกันอีกโค้ง นี่ครับ อีกโค้งหนึ่ง ชมกันอีกโค้งหนึ่งแบบนี้ แต่โค้งนี้ อีกโค้งด้านหลังค่อนข้างจะคนเยอะกว่าครับ โดด คนโดด โดด โดด อยู่เฉย อยู่เฉย อยู่กับมือเพิ่นละ บัตร 20 บาทครับพี่น้อง บัตร 20 บาท ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราหันกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันครับพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งปลาค่อนข้างถืกดีครับ อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย เซียนโบ้ เซียนโบ้ มาหว่านแหแล้ว เซียนโบ้ เอา นำ นำ สาม สี่ ฮึบ ฮึบ เอา ถอยหลังเสย เซียนโบ้กู ไปดูเซียนหม่องครับ นี่ดูฝั่งนี้ดีกว่าพี่น้อง ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้มันถืกปลาดีดีนะพี่น้อง บัตร 20 บาท บัตร 20 บาท Hi, hello, Thailand Fishing. Name is สะดุ้ง Fishing Thailand น้องเน่ง น้องเน่ง <laughs> เซียนหม่องลอยไล่ปลา <laughs> ไล่เข้าสะดุ้งบ่ โอ้ ลุ้นนำเพิ่น ลุ้นนำเพิ่นเฮา ลุ้นนำเพิ่น ลุ้นนำเพิ่น ลุ้น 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 ลุ้นนำเพิ่นเลยเฮา ฮึบ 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 ไป ลุ้นแม่ปลาช็อตต่อไป ฮึบ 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 บัตร 20 บาท บัตร 20 บาท บัตร 20 บาท นั่น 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 จับปลาใส่คลองแล้ว โอ้ ผู้หมานก็หมานเด้อพี่น้อง ยกใส่ ยกเอา ยกเอาหั่น มีแต่ปลาน่ะ ฮึบ ฮึบ ยกนำเพิ่น ลุ้น ลุ้น เอา ลุ้น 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 ฮึบ ฮึบ ลุ้นกันไปทีละด่าง ด่างซ้าย ด่างขวา เฮาก็สิลุ้นคือกัน ลุ้นไปนำเพิ่นเลยเฮา ฮึบ มา มา มาครับ มาครับ มารับชมกัน บัตร 20 บาทครับ บ้านโพนธาตุ ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ มาลุ้นเอาปลานำเพิ่น บัตร 20 บาท เป็นห้วยเป็นคลองสาธารณะธรรมชาติครับ ลุ้นนำเพิ่นไปเรื่อยๆ เฮา โอ้ ม่วน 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 ม่วนครับ ม่วน พี่น้อง เอ้ย ม่วน นั่นครับพี่น้อง ผู้อยู่กลางน้ำมัน นั่น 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 เพิ่นถือปลาอยู่ในมือหั่น นั่น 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 เห็นบ่ นั่น เพิ่นกำลังจะเอาปลาใส่คลองครับพี่น้อง เสร็จ ใส่คลองเรียบร้อย มาครับ มาครับพี่น้อง บ้านโพนธาตุครับ ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย บัตรราคา 20 บาท บัตรราคา 20 บาทนะครับพี่น้อง โอ้ ผู้หมานก็หมาน เมื่อคืนนี้นะ ลุ้นนำเพิ่น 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 จวด บาท 20 บาทครับ เป็นห้วยเป็นคลองสาธารณะธรรมชาติ ความม่วนนะครับ ม่วนม่วน อุ้ย โดด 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 พี่น้องเอ้ย โดด นี่ เก็บซ้ำ แม่ป้า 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 เอ้ย ตกใหญ่เลยแม่ป้า เอาใส่ของซ้ำ เล่นอะไรกันสองพ่อลูกนี่ <laughs> ปลาอะไรน่ะ ปลาขาวนี่ เออ ปลาขาว มุดเอา มุดเอา สองพ่อลูกนี่ <laughs> เลยช่วงน้ำเดือดมาละ กระโดดขาวต้องเน่งต้องเน่งต้องเน่ง ข้างบนนู่นแล้วตื้น ใช่ ข้างบนนู่นนะตื้น คนก็หลายคือกันข้างบนนู่น เป็นได้ กลุ่มมุด กลุ่มมุด อ้อ มุดน้ำดีขนาด แหนี่มุด มุด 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 มุดดี มุดดี มุด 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 มุดอีกแล้ว อ๋อ โดด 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 พี่น้อง โดดอีกแล้ว โดด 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 มันจะแห้งเราปลาค่อบ่ โอ้ ตัวงามเติบอยู่ด้วยครับ ชมกันไปครับ ชมกันไปยาวๆ พี่น้อง <laughs> เอาแล้วพ่อลูกเอากันแล้ว เซียนโบยืนจอบครับ ยืนจอบปลาอยู่ นะ เราไปกึ่มหลุมหนุนอยู่ข้างล่างนั่น กำลังมุด กำลังมุด ลุ้นนำเพิ่น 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 Thailand Fishing ได้ลูกพี่ เฮ้ยวันนั้นว่าจะไปเฮ็ดงานนั่งกิโลอยู่นู่นอีกแล้ว วันนั้นว่าจะไปเฮ็ดงาน ไม่ป่าครับไม่ป่า โอ้ป่า อืม
ออกกันแล้วขี่ใหญ่ด้วย นั่นน่ะขี่ใหญ่ด้วยนะ
จะได้เวลาเจ้าของจ้องไปมุดกับเขาบ้างแล้วนี่ โอ้ผู้หมานก็หมานเก็บปลา ชมไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยืนนานๆครับปวดขาขึ้นกันเลย โอ้ยงัดปลาขึ้นได้ไหมสองพ่อลูกกันนะ
โอ้ยเราลืมสอน
เอาบ่อนเขาวะ เอาบ่อนเขาไม่ได้
<laughs>
โอ้ย เริ่มฮ้อน อะไรตู้ ไหล โอ้ ได้ยินว่าไหล ไหล ไหล นึกว่าเอียนนะ นึกว่าถึงเอียนนะ โอ้ แหทางนู้นคือบ่มีปลาบอนหุ่น เออ ปลาบอนหุ่น เข้าฝั่งแอบมาแล้วบ่ปลา น้ำก็ลึกเนาะ แหก็ไอ้นี่เนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ